ช่วงเวลาวิกฤตที่ธรรมชาติแสดงพลังออกมาอย่างรุนแรง มักเป็นช่วงที่หัวใจของมนุษย์ถูกทดสอบอย่างแท้จริง ในครั้งนี้ประเทศเวียดนามกำลังเผชิญกับภัยพิบัติน้ำท่วมครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายปี พื้นที่ภาคกลางและภาคเหนือถูกน้ำหลากเข้าท่วมอย่างรวดเร็ว บ้านเรือนนับพันหลังถูกกระแสน้ำซัดเสียหาย ถนนหลายสายถูกตัดขาดผู้คนจำนวนมากติดอยู่ในพื้นที่โดยไม่มีอาหาร น้ำสะอาดหรือไฟฟ้าใช้สื่อท้องถิ่นของเวียดนามรายงานด้วยเสียงสั่นเครือถึงภาพความเสียหายและเสียงร้องไห้ของผู้ประสบภัยที่หมดหวัง รอคอยเพียงความช่วยเหลือจากโลกภายนอก ในขณะที่หลายประเทศยังคงประเมินสถานการณ์อยู่นั้น ข่าวดีได้มาถึงชาวเวียดนามเมื่อรัฐบาลไทยและประชาชนชาวไทยเริ่มขยับตัวอย่างรวดเร็ว หน่วยกู้ภัยจากไทยหลายทีมพร้อมด้วยอุปกรณ์กู้ชีพเรือท้องแบนและอาหารแห้งถูกส่งข้ามพรมแดนไปยังพื้นที่ประสบภัยทันทีโดยไม่ลังเล ความช่วยเหลือที่เคลื่อนตัวไปอย่างเร่งด่วนนี้ทำให้หลายชีวิตในเวียดนามรอดพ้นจากการจมน้ำและความอดอยากในชั่วโมงวิกฤต ภาพของเจ้าหน้าที่ไทยในชุดกู้ภัยสีส้มลุยน้ำช่วยอุ้มเด็กเล็กและผู้สูงอายุ ขณะที่อีกฝ่ายส่งอาหารให้คนในหมู่บ้านที่ติดอยู่บนหลังคา กลายเป็นภาพที่ถูกแชร์อย่างกว้างขวางในโลกออนไลน์เวียดนาม ภาพเหล่านี้ไม่ได้เพียงสะท้อนถึงการช่วยเหลือทางกาย แต่ยังสื่อถึงน้ำใจที่ข้ามพรมแดนและภาษามนุษย์อย่างแท้จริง ชาวเวียดนามจำนวนมากออกมาขอบคุณประเทศไทยผ่านโซเชียลมีเดีย มีทั้งข้อความที่เขียนว่า ขอบคุณประเทศไทยจากใจเรา และน้ำใจของคนไทยทำให้เราเห็นแสงสว่างในความมืด หลายคลิปที่ชาวเวียดนามถ่ายตอนเจ้าหน้าที่ไทยแจกอาหารให้เด็กๆถูกแชร์ซ้ำจนยอดวิวทะลุหลักล้าน บางคนถึงกับร้องไห้ออกมาเมื่อเห็นธงชาติไทยโบกอยู่ข้างเรือช่วยชีวิต เหมือนเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวัง หนึ่งในผู้ประสบภัยเล่าว่าเขาไม่เคยคิดมาก่อนนะว่าจะได้รับการช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านไทยอย่างรวดเร็วเช่นนี้ ตอนนั้นน้ำขึ้นเร็วมากบ้านผมจมเกือบทั้งหลังผมอุ้มลูกอยู่บนหลังคาเห็นไฟฉายของทีมกู้ภัยไทยส่องมา ผมร้องไห้เลยครับเพราะผมรู้ว่าผมกับครอบครัวจะไม่ตายแล้ว เสียงของชายคนนั้นถูกบันทึกไว้ในรายการข่าวเวียดนาม พร้อมภาพของเจ้าหน้าที่ไทยที่โอบไหล่เขาด้วยรอยยิ้ม ความร่วมมือครั้งนี้ไม่ได้มีเพียงภาครัฐเท่านั้น แต่ยังมีพลังของประชาชนไทยที่เข้าร่วมอย่างอบอุ่น หลายองค์กรและมูลนิธิในประเทศไทยเปิดรับบริจาคสิ่งของจำเป็น เช่นข้าวสารบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเสื้อผ้าและยารักษาโรคภายในเวลาไม่กี่วันรถบรรทุกสินค้ากู้ภัยหลายคันก็ออกเดินทางไปยังชายแดนไทยลาว เพื่อส่งต่อไปถึงพื้นที่น้ำท่วมในเวียดนาม ในขณะเดียวกันโลกออนไลน์ในไทยเองก็เต็มไปด้วยข้อความให้กำลังใจเพื่อนบ้าน มีคนไทยจำนวนมากโพสต์ว่า วันนี้เราอาจเคยได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะตอบแทนบ้าง คำพูดเรียบง่ายแต่เปี่ยมด้วยความหมายเหล่านี้ ทำให้หลายคนรู้สึกภาคภูมิใจในความเป็นไทย และในความอบอุ่นที่เรามอบให้กันโดยไม่หวังผลตอบแทน หลายสำนักข่าวต่างประเทศเริ่มรายงานเรื่องราวนี้ด้วยความประทับใจ โดยระบุว่าน้ำใจของคนไทยได้สะเทือนทั้งอาเซียน เพราะไม่ใช่เพียงการช่วยเหลือในเชิงมนุษยธรรมเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความเป็นหนึ่งเดียวของภูมิภาค ที่ยามใดมีคนลำบากประเทศเพื่อนบ้านจะไม่ยืนมองเฉยๆ นอกจากนี้สื่อเวียดนามยังเผยภาพเด็กนักเรียนในโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดกวางบิน ชูป้ายเขียนภาษาไทยว่า ขอบคุณประเทศไทย พร้อมภาพธงไทยและเวียดนามเคียงกัน เด็กๆยิ้มทั้งน้ำตาขณะที่ครูพูดด้วยเสียงสั่นว่า เราจะไม่มีวันลืมความช่วยเหลือครั้งนี้ ภาพนี้ถูกแชร์ทั่วทั้งอาเซียนและได้รับการชื่นชมจากผู้คนมากมาย ในฝั่งของรัฐบาลเวียดนามเองก็ออกแถลงการขอบคุณประเทศไทยอย่างเป็นทางการ พร้อมยกย่องว่าการตอบสนองของไทยเป็นตัวอย่างของมิตรภาพอันแท้จริงในภูมิภาค ขณะที่สื่อบางแห่งถึงกับพาดหัวว่า ไทย ฮีโร่ของอาเซียนในยามพายุมาเยือน เมื่อคลื่นน้ำลดลงความเสียหายยังคงอยู่แต่สิ่งที่ยังไม่จางหายไปคือความรู้สึกดีในใจของผู้คน ทั้งในเวียดนามและประเทศไทยเรื่องราวขององค์การช่วยเหลือกันในครั้งนี้ได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้หลายคนเชื่อมั่นในพลังของมนุษยธรรมอีกครั้ง ว่าในโลกที่เต็มไปด้วยความแตกแยก ยังมีความรักความเห็นใจและความเป็นพี่น้องที่คงอยู่ สุดท้าย เมื่อสื่อเวียดนามสัมภาษณ์หญิงวัยชราในหมู่บ้านที่รอดชีวิต เธอพูดทั้งน้ำตาว่า เราจะจดจำธงไทยไว้ในหัวใจเพราะมันคือสัญลักษณ์ของความเมตตาและน้ำใจ คำพูดสั้นๆแต่กินใจนี้ กลายเป็นสัญลักษณ์ของความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างสองประเทศ ที่ไม่ต้องมีสัญญาหรือข้อตกลงทางการเมืองใดๆมารับรองเพราะสิ่งที่เชื่อมโยงหัวใจของผู้คนไว้ด้วยกันคือ มนุษยธรรม เรื่องราวของน้ำใจไทยในเหตุการณ์น้ำท่วมเวียดนามครั้งนี้ ไม่เพียงสร้างความซาบซึ้งให้กับคนทั้งสองชาติเท่านั้น แต่ยังเป็นบทพิสูจน์ว่าในยามที่โลกเผชิญภัยพิบัติหรือความยากลำบาก สิ่งที่มีค่าที่สุดไม่ใช่เงินทองหรือเทคโนโลยี แต่คือหัวใจของมนุษย์ที่พร้อมจะยื่นมือออกไปช่วยเหลือกันโดยไม่แบ่งเชื้อชาติ ศาสนาหรือพรมแดนและนั่นเอง คือพลังที่แท้จริงของอาเซียน